เมื่อวันศุกร์ที่ 17 ตุลาคม 2568 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมด้วยกำลังพลของหน่วย เข้าร่วมการประชุมรับฟังการมอบนโยบายการปฏิบัติราชการของพลเอกอุกฤษฎ์ บุญตานนท์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 การประชุมดังกล่าวจัดขึ้น โดยถ่ายทอดสัญญาณผ่านระบบ Web Conference จากกองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ไปยังหน่วยทหารพัฒนาที่ตั้งอยู่ทั่วประเทศ เพื่อให้กำลังพลทุกนาย ได้รับทราบแนวทางการปฏิบัติราชการ และน้อมนำแนวนโยบายของผู้บัญชาการทหารสูงสุด ไปปรับใช้ในการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 ได้จัดให้มีการรับชมการถ่ายทอดสดการประชุม ณ ห้องประชุมกองบังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 ตำบลตาเบา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ โดยมีผู้บังคับบัญชาและกำลังพลเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง แสดงออกถึงความมุ่งมั่นตั้งใจในการน้อมนำแนวทางนโยบายไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม กองทัพไทย มุ่งมั่นพัฒนา สร้างสรรค์เพื่อความมั่นคงและความผาสุกของประชาชน ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบเอกธนาชัย พรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จ่าสิบเอกสมสกุล เภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54